คือจะอยู่แต่สองเฒ่าเนาะ คือลูกหลานหยังก็บ่มี เพราะว่าลูกหลานมีแต่ว่าลูกหลานหั้น
ปลากระช่วงเบ็ดมา
ลูกหลานหั้นเสียแล้ว แล้วบัดนี้เหลือแต่สองเฒ่าแล้วเนาะพี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คือมื้อนี้เนาะ KruDoi ยังอยู่ดอยคือเก่าพี่น้อง คือมื้อนี้ KruDoi มาโละขายสิ้นอยู่ดอยนี่แหละ คือบ้านละคะพี่น้อง แต่ว่าได้มาเห็นครอบครัวหนึ่ง มีแต่พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าอยู่เนาะพี่น้อง คือลักษณะเบิ่งแบบว่าอยู่แต่พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่า แล้วว่าลูกหลานมันยังบ่มี แบบว่าอยู่แต่มีแต่สองเฒ่าเขาอยู่พี่น้อง แล้ว KruDoi จะลองไปถามเบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใด แล้วก็ลักษณะที่ว่าอยู่นำกันนั้นเนาะ คือจะอยู่แบบตูบน้อยๆเนาะพี่น้อง คือให้พี่น้องเบิ่งทางหลังของ KruDoi นี่แหละเนาะ คือตัวนี้จะเป็นเฮือนของเขาเจ้า เอาเราเราลองไปถามเบิ่งเนาะว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่นำไผ มีลูกมีหลานบ่เนาะ แล้วเราลองไปถามเบิ่ง คือตัวนี้จะเป็นเฮือนที่ว่า KruDoi เว้าเมื่อกี้เนาะ คือจะมีแต่พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าอยู่สองคนเนาะพี่น้อง คือลักษณะเฮือนจะเป็นเฮือนแบบนี่แหละพี่น้อง คือแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฮือนตัวนี้แม่นเขาเจ้าเฮ็ดเองหรือว่าชาวบ้านเขาเฮ็ดให้เนาะ คือจะเป็นตูบน้อยๆส่ำเถียงไร่เถียงนานี่แหละ เอาพี่น้องเราลองไปถามเบิ่งเนาะว่าสบายดีมะเออสบายดีเออ
โอ้ลาบะยาปือโตแม่บาบาปือไอ้ทุกอันโคโตอาจารย์เด็ดแน่
เออเบิ่งลักษณะเฮือนจะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง คือเบื้องนี้จะตอกเป็นไม้เหี้ย แล้วก็เบื้องนี้จะเป็นสังกะสีเก่าเขา
ที่ที่ เอาลูกตา
คือหัวหมดเนาะพี่น้อง
ป้าสังกะสีนี่เออสีที่เอ็ดลงใต้เนี่ย
แล้วก็
โลลงตัวป้า
ตัวนี้เนาะเป็นไม้ฟากกลางเกปอปอเออหรือว่ามา
ป้า
ก็อันก้อนปุ้งก็บ่ได้กลางก็ปอเออ
ตัวที่
คือเราลูกลูกเล่จะลูกเล่
ที่แทรกคือ มาเป็น
เออบ่บ่เออว่าแต่กลางบ่เออ
คืออันลูกกลาง
เออมา
ตรงนอกช่วยได้
เมื่อตัวควรเออ
สบายเด้อ
เท่ากันเลย
เจ้า
คือ
ได้แล้วเปิดเออเมื่อ
เป็นแบบนี้พี่น้อง คือเฮือนตัวนี้ก็แม่นบ่แม่นอันพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเขาเฮ็ดพี่น้อง คือพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเขาอายุแก่แล้ว คืออายุเฒ่าแก่แล้วก็เฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะ แล้วเฮือนตัวนี้แม่นชาวบ้านเขาช่วยกันมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง คือชาวบ้านเขาช่วยกันมาตัดไม้ตัดหยังแล้วก็ปลูกให้สองเฒ่าเขาอยู่พี่น้อง แล้วเจก่อนว่าล่ะ
คือเมื่อ
ที่เมื่อ ก้นหันลุย
จือโอจือโอมาเก็บ
บ่เบื่อเจือ
เก็บ
เจ็ด
เออจือ
เจ็ด
แล้ว
อืม
เรื่องชื่อกันได้เรื่อง
เจก่อน
จื้อก็ไม่เจ็ดเราเกิดนี่
เออ แล้วโอดาวก็นึกอยู่
เออใช่ลูกได้เมื่อเรา
คือแบบนี้พี่น้อง คืออยู่แต่สองเฒ่าซื่อแต่ว่าลูกหลานบ่มี มาหน่อยอันก่อนก่อนมาหาหานโลย
ก้นก็หันเลยปลาข้ามก้นทำ
เออ
ทำเตียงอู้
เออคือแบบนี้พี่น้องคือ มีลูกหลานเนาะแต่ว่าลูกหลานหันได้เสียไปหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้ลูกก็บ่มีหลานก็บ่มีมีแต่ สองเฒ่าอยู่นำกันพี่น้อง แล้วตัวโปะมาเนาะมันบ่เตะ
โอ้ปาโจ
ปลาหมูอา
ไอ้อันโก้เดือดได้สิเด้ มาตะรึงมาที่เบื่อเปิดบังแลมาป้า
ช่วยหางอ
คือแบบนี้พี่น้องแม่น ข้าวกินแม่นหยังก็บ่มีเพราะว่าบ่สร้างซอกคือพี่น้องได้เห็นนั่นแหละ คือ เฒ่าแล้วบัดนี้อายุก็หลายบัดนี้ไปหยังก็บ่ได้ แล้วบัดนี้ ทุกมื้อนี่แม่นอึดข้าวกินแต่หน่อละล่า แล้วข้าวกินบ่มีพี่น้อง
ก็ คุณรถเรื่อง
ฮะ
เรื่องเรื่อง
จำบ่
ที่ หนึ่งห้ารถหรือคุณคุณรถรถ
เอ้ยปากรถจักรรอดิอย่าติดของครัว เออนี่เนาะพี่น้องคือลักษณะในเฮือนก็จะเป็นแบบนี้นี่แม่นอัน บ่อนนอนของพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าพี่น้อง จะเป็นแบบนี้เนาะเครื่องนอนก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง
อ่า อะไรแช่
คือในเฮือนบ่มีหยัง
คนงาน
มี เออคือจะอยู่แต่ สองเฒ่าเนาะคือลูกหลานหยังก็บ่มีเพราะว่าลูกหลานมีแต่ว่าลูกหลานหั้น
Kamu keluar ke sung dia mah
ลูกหลานหั้นเสียแล้ว
ke sung eh lo
แล้วบัดนี้เหลือแต่ สองเฒ่าแล้วเนาะพี่น้อง คือตัวนี้จะเป็นลักษณะในเฮือนพี่น้อง
แต่ก็เมื่อในช่วงเดียว เจ้า
แล้วบัดนี้เรื่องเครื่องคบเครื่องกินคือประเภทข้าวกินประเภทข้าวกินตามนี้ก็บ่มีกินเนาะพี่น้องส่วนหลายจะแม่นไทบ้านมาช่วยแต่ว่าชาวบ้านเขาแบบว่าไทบ้านเขามาให้กินมีแต่บางมื้อบางมื้อก็ต้องได้อดข้าวอดน้ำเออต้องต้องได้อดข้าวเนาะเพราะว่าบ่มีข้าวกินเนาะแล้ว
จริง
อ่าถือว่า KruDoi เบิ่งก็ถือว่าเจ็บหัวสมควรพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ KruDoi จะให้สองเท่านี่เป็นเงินจำนวนหนึ่งเนาะพอซื้อข้าวสารเขาเอ่ยประมาณโลหนึ่งสองโลเพราะว่า KruDoi ก็บ่มีเงินได้พี่น้องแต่ว่าถ้า KruDoi มีหลาย KruDoi ก็จะช่วยหลายเนาะแต่ว่า KruDoi ก็บ่มีเด้แต่ว่าอิงใส่ผู้ใจบุญเนาะที่ว่าหากผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ที่ว่าอยากช่วยอันสองพ่อเฒ่าแม่เฒ่าตัวนี้น่ะแม่นให้ติดต่อทาง KruDoi ได้เนาะคือมื้อนี้ KruDoi จะให้เงินเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่าให้หลาย KruDoi ก็บ่มีเนาะคืออุจอันเตกมูลประมาณเอ็ดเนี่ยเอิ้มแวดมันก็มวยกิโลหรือว่าปากิโลว่าอุจอันเด้ออุกละมาเนอะ
เออเราช่วยอาซาอย่างเงี้ยซาอาบามือ
เปิด
เบื่อดี
เท่าก็ละมากันพอเรา
แต่ก็ บา
มาเท่าก็เรา
นี่เนาะพี่น้องคือตัวนี้จะเป็นเงินของ KruDoi เองเนาะคือ KruDoi ให้หลาย KruDoi ก็บ่มีเนาะคือเดี๋ยวนี้นี่ KruDoi ก็กำลังมาซอกขายสิ้นเนาะแต่ว่ามาเจอคือพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าอยู่นี่สองคนแล้วว่า KruDoi อดเป็นห่วงบ่ได้เลยมาทักทายถามไถ่แบบทักทายสบายดีแต่ว่าคือมาเจอแบบนี้เนาะ KruDoi ก็อยากช่วยแต่ว่า KruDoi ก็บ่มีเงินเนาะมีแต่นี่เนาะคือเงินของ KruDoi มีน้อยก็ให้ตามน้อยเนาะ
จริงไหม
เนาะมานะเกี่ยวมือกมูลก้อนนะแต่ว่าก้อนก็อากมูลแต่ว่าอันก้อนอากมูลเลิกก้อนก็จะจอยเลิกแต่ว่าก้อนอาจานละทั้งก็มาอำสปาสมุลขั้นเนาะคนรอดก็รอดแวอำเออจะมาก็สุกเลยอำนะ
รถกูนังเออ
เออเทนั้นก็รอดก็หมดก็รอดอำนี่ก็อีรอดอีรอดติดคนอีหมดมั้งแล้วเมื่อกี้กูมูลก็ก็อุ่นก็มามั่ในมาเตงมามาเออต้องก็รอดก็คนไม่โลคนไม่โลก็ใจเด้ออูจะอันเด้ออูละนะ
คนข้าง
กี่คนอาคารคนอาคาร
อืม
ข้างนี้มันใช่
เยอะ ร่วมดี
อืม
ไปแค่กู
ว่าก็รอดก็แล้วว่าอูรอดสโลติดคนอูใจเปิ้นเกียมบ่ได้นะ ชนะเนาะรอดก่อนพวกนะ เทนาเนาะรอดก่อยไม่เนาะก่อยซอกนะ เออเทนาสบายเลยนะมันนะเออกายกันนะเออยงนะกายกันนะ เมื่อกี้เนาะคือ KruDoi ไปลมคือสองเฒ่าคือแม่เฒ่ากับแม่เฒ่า คือเขาได้เขาอยู่แต่สองคนพี่น้อง คือบ่มีลูกบ่มีหลาน ลูกหลานแต่กี้แต่กี้มีเนาะแต่ว่า เดี๋ยวนี้ลูกหลานเขาได้เสียไปแล้วเดี๋ยวนี้เขาอยู่นำกันสองคนเนาะพี่น้อง คือพี่น้องได้เห็นนั่นแหละคือเฮือนก็บ่แม่นเขาปลูกเนาะเพราะหมายความว่าเฮือนแม่นไทบ้านเขาแบบว่า สองเฒ่าเขา เฒ่าแบบอายุหลายแล้วไปหยังก็บ่ได้แล้วพี่น้องแล้วบัดนี้เฮือนแม่นไทบ้านเขาช่วยกันมาปลูกให้สองเฒ่า มาอยู่เนาะคือเมื่อกี้ KruDoi มาเนาะแต่ว่า พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าแม่นอยากได้ข้าวสารพี่น้องเพราะว่าพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าหั่นบ่มีข้าวกินเนาะ แล้วบัดนี้ KruDoi ก็ บ่ได้เอามาหยังมาเนาะคือ KruDoi มาโละขายสิ้นแล้วบัดนี้มาเห็นเลยมาทักทายสบายดีเนาะแล้วบัดนี้เขาอยากได้ข้าวสารแล้วว่า KruDoi ก็บ่ได้ มีเนาะคือว่า KruDoi บ่ได้เอาข้าวสารมาเนาะ แล้วมีแต่ เอาเงินเล็กๆน้อยๆให้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเนาะพี่น้อง คือเมื่อกี้ แม่หยังแม่เฒ่าว่า แม่หยังวะ อยากได้ เครื่องนุ่งพี่น้อง แต่ว่า KruDoi ก็บ่ได้เกียมมาคือกันเนาะประเภทเครื่องนุ่งคือพี่น้องได้เห็นนั่นแหละเครื่องนุ่งสินุ่งก็ ยังบ่มีเนาะ คือถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีคือถ้าได้เฮ็ด คือถ้าได้เห็นคลิปนี้แม่นอยาก ช่วยเหลืออยาก มีจิตใจดีคือว่าอยากช่วยเหลือพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วแม่น ให้ พัวพันมาทาง KruDoi ได้เนาะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ KruDoi ก็จะมีแต่ส่ำนี้เนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้น่ะแม่น KruDoi กล่าวคำว่า สบายดี